หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวของผู้เล่นมากประสบการณ์ของทีมเราอย่างอาเดรียนผู้รักษาประตูมือ3ถึงอนาคตของเจ้าตัวกันก่อนเลย แรกเริ่มเดิมทีมันเป็นที่คาดหมายกันว่าเขาจะอำลาสโมสรของเราไปหลังจากหมดสัญญากับทีมในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เมื่อเจ้าตัวเองก็อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพแล้วและอายุอานามก็เข้าหลัก 36 ปีแถมยังเป็นตัวเลือกรองจากทางอลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งและคริวินคิเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองจนเขาไม่ได้รับโอกาสลงเฝ้าเสาในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ก็เกิดการพลิกผันเมื่อทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาและอาเดรียนเองก็ได้ลงนามในการขยายสัญญากับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยโดยเหลือเพียงขั้นตอนของการรอการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเท่านั้น ล่าสุดตัวของอาเดรียนเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่แดนผู้ดีถึงอนาคตของเขาและแม้จะยอมรับว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่มีการเซ็นสัญญากันไปแล้วแต่ก็มีการพูดคุยกับสโมสรอยู่จริงในเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่แถมยังมีความคืบหน้าไปมากเสียด้วยจนใกล้จะตกลงกันได้ในเชิงของรายละเอียดทั้งหลายหมดแล้ว ผมมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับผู้จัดการทีมของเราอย่างเยอร์เก้นคล็อปป์และรวมถึงสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแห่งนี้ด้วยนะอาเดรียนกล่าว เรากำลังพูดคุยกันในเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่ของผมแล้วมันก็ใกล้เคียงมากๆแล้วด้วย ผมรู้สถานการณ์และบทบาทของตัวผมภายในทีมเป็นอย่างดีทุกคนก็ย่อมจะต้องการลงเล่นด้วยกันทั้งนั้นแต่คุณจำเป็นต้องมีทีมที่มีขนาดใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนที่ดีซึ่งพร้อมที่จะทุ่มเทในทุกวันในการฝึกซ้อม เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่2ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางดีโอโก้ โชต้าดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขาเจอปัญหาอาการบาดเจ็บหนักที่น่องตามเล่นงานทำให้เจ้าตัวพลาดการลงสนามไปนานในช่วงกลางซีซั่นและยังทำให้เขาชวดไปช่วยทีมชาติโปรตุเกสในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ด้วย ปัญหาอาการบาดเจ็บดังกล่าวทำให้โชต้าได้รับโอกาสลงสนามอย่างจำกัดในการแข่งขันฤดูกาลนี้เมื่อเจ้าตัวได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่ 22 นัดเท่านั้นตลอดทั้งซีซั่น ไม่เพียงเท่านั้นหากเรามาดูภาพรวมทั้งหมดจะเห็นได้ว่าโชต้าพลาดการลงเล่นให้กับทีมของเยอร์เก้นคล็อปไปมากถึง 18 นัดเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บข้างต้น อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดเขาก็เรียกความฟิตกลับมาได้แบบพอเหมาะพอเจาะและช่วยให้ลิเวอร์พูลเร่งเครื่องขึ้นมาในช่วงท้ายฤดูกาลจนจบอันดับที่ 5 ของตารางพรีเมียร์ลีกพร้อมคว้าตั๋วไปเล่นยูโรปาลีกในฤดูกาลหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากนับเฉพาะผลงานในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลโชต้าก็สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้เป็นอย่างมากจากการทำไปถึง 7 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ให้กับทีมของเรา ล่าสุดหลังการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาปิดฉากลงไปแล้วโชต้าก็ได้ใช้อินสตาแกรมส่วนตัวของเขาออกมาสะท้อนภาพรวมถึงการแข่งขันในฤดูกาลนี้พร้อมตั้งเป้าถึงการแข่งขันในซีซั่นหน้า มันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากอย่างยิ่งทั้งสำหรับทีมและส่วนตัวของผมเองด้วยโชต้าโพสต์ ในส่วนตัวของผมเองนั้นเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บทั้งหมดที่ผมได้รับมันก็ทำให้ผมไม่สามารถที่จะช่วยเหลือทีมได้ ทว่าในตอนนี้เราได้ก้าวข้ามผ่านฤดูกาลนี้ไปแล้วและเราก็เริ่มตั้งเป้าหมายสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลต่อไปแล้วเอาไว้เจอกันในเร็วๆนี้นะเดอะเรดทุกคน ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงมิดฟิลด์กันบ้าง หนึ่งในนักเตะที่มาแรงแซงทางโค้งขึ้นมาในช่วงนี้ก็คือมานูโคเน่มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางสิงห์หนุ่มโบรุสเซียมึนเช่นกรัดบัคหลังจากลิเวอร์พูลกำลังพยายามเดินหน้าดีลนี้อย่างหนัก เมื่อวานนี้คริสเตียนโฟกหัวหน้าทีมข่าวของบิลสื่อชื่อดังแห่งเมืองเบียร์ก็ได้ออกมาระบุว่าดีลนี้มีความคืบหน้าไปมากและลิเวอร์พูลน่าจะสามารถคว้าตัวเขาได้ด้วยสนนราคาเพียงแค่30ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว25ล้านปอนด์ ล่าสุดมันก็มีอีกหนึ่งความคืบหน้าที่น่าสนใจอย่างยิ่งเมื่อทางคิกเกอร์อีกสื่อชื่อดังของประเทศเยอรมันก็ออกมาเปิดเผยว่ากรัดบัคกำลังจะประกาศแต่งตั้งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของพวกเขาขึ้นมาดูแลเรื่องการซื้อขายนักเตะและคนนั้นก็หาใช่ใครที่ไหนไม่หากจะเป็นทางนิวชมัคเคอร์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของยอร์กชมัคเคอร์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเรานั่นเอง ก่อนหน้านี้นิวส์เองก็เคยทำงานเป็นทีมแมวมองของกลัดบักระหว่างเดือนเมษายนในปี 2019 จนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาคมในปี 2020 ก่อนจะอำลาตำแหน่งไป จากนั้นเขาก็ไปรับงานกับทางวอล์ฟบวกโดยเป็นหนึ่งในทีมงานของคุณพ่อของเขา จนกระทั่งยอกอำลาตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของวอล์ฟบวกและมารับงานกับลิเวอร์พูลดังกล่าว นั่นทำให้นิวส์เตรียมกลับไปทำงานกับกรัดบักอีกครั้งในตำแหน่งที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้น และด้วยความสัมพันธ์พ่อลูกจึงทำให้หลายฝ่ายเชื่อมั่นว่ามันจะส่งผลดีต่อการเจรจาคว้าตัวโคเน่ของทีมเรา ไหนๆก็พูดถึงความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันไปแล้ว ข่าวที่ 4 ของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลยแต่ขยับมาดูทางอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาจากทางไบรตันกันบ้าง เมื่อฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมายืนยันว่าทีมของเราน่าจะปิดดีลการคว้าตัวเขามาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ได้ภายในสัปดาห์หน้า ขณะที่ทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่ารายละเอียดเงื่อนไขต่างๆนั้นสามารถตกลงกันได้หมดแล้ว ทว่าอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือมุมมองของบ่อนรับพนันอย่างถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษว่าทีมใดจะมีโอกาสเซ็นสัญญาคว้าตัวแม็ค อัลลิสเตอร์ไปร่วมทีมมากที่สุด ย้อนกลับไปเมื่อกลางเดือนเมษายนในตอนนั้นลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะได้ตัวเขาแต่อัตราต่อรองอยู่ที่เพียงแทง4จ่าย6ไม่รวมทุนตามมาติดๆด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แทง2จ่าย5ไม่รวมทุนซึ่งหมายความว่าทั้งสองทีมมีโอกาสที่ใกล้เคียงกัน อย่างไรก็ตามจากสถานการณ์ที่มีความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่องและการเดินเกมรุกไวของลิเวอร์พูลจึงทำให้ตอนนี้ทีมของเราได้ก้าวขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแบบนอนมาโดดๆอยู่แค่ทีมเดียว เมื่อทางเบ็ด365บอลรับพนันอย่างถูกกฎหมายได้ปรับอัตราต่อรองที่ทีมของเราจะได้ตัวแม็ค อัลลิสเตอร์จากเดิมที่แทง4จ่าย6มาเหลือเพียงแค่แทง25จ่ายเพียง1หรือลงเงิน25บาทจะได้เงินเพียงแค่บาทเดียวไม่รวมทุน นั่นหมายความว่าพวกเขาเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลน่าจะได้ตัวนักเตะแบบไม่พลิกความคาดหมายส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยเป็นอันดับที่2นั้นถูกปรับอัตราต่อรองลงมาเหลือเพียงแค่แทง1จ่าย16ไม่รวมทุนหรือตีความหมายให้เข้าใจง่ายๆว่าโอกาสที่เขาจะได้ตัวนักเตะน้อยกว่าลิเวอร์พูลถึง400เท่าตัว เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยเรื่องราวของอีกหนึ่งนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราอย่างหนักในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เขาคนนั้นก็คือมิกกี้ ฟานเดอเวนปะกหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของวอล์ฟบวกหลังทางยอร์กชมัตเคอร์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเราเป็นผู้แนะนำให้สโมสรจัดซื้อตัวเขามาร่วมทีม นั่นทำให้สื่อที่เจาะข่าวของลิเวอร์พูลหลายสำนักมีการไปขุดเอาภาพของฟานเดอเวนในอดีตที่ผ่านมาที่เขาเคยเดินทางมาชมเกมถึงสนามแอนฟิลด์ร่วมกับคุณพ่อของเขา ล่าสุดสื่อท้องถิ่นในเมืองวอล์ฟบวกก็ได้นำเรื่องนี้ไปสอบถามกับตัวของนักเตะถึงความเป็นมาเป็นไปและในการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวเจ้าตัวก็ยอมรับว่ามันเป็นความฝันของเขาที่อยากจะย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูล ผมเคยเดินทางไปสนามของลิเวอร์พูลมาแล้วครั้งหนึ่งร่วมกับคุณพ่อของผมฟานเดอเวนกล่าว นั่นเป็นช่วงวันคริสต์มาสในเทศกาลแกะกล่องของขวัญมันเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอล เกมนั้นมันบ้าคลั่งมากเมื่อแฟนบอลเริ่มร้องเพลง You Will Never Walk Alone มันก็ทำให้ผมขนลุกซู่ขึ้นมาเลยมันสุดยอดมากๆจากนั้นผมก็มีความฝันว่าอยากจะไปลงเล่นกับพวกเขาที่นั่น ทั้งนี้หากเราย้อนกลับไปให้ไกลกว่านั้นเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาฟานเดอเวนเองก็เคยออกมาประกาศเลยว่าอยากจะไปลงเล่นในพรีเมียร์ลีกในสักวันหนึ่ง หากคุณถามใครสักคนว่าลีกใดคือลีกที่ดีที่สุดในโลกคนส่วนใหญ่ก็ย่อมจะตอบว่ามันคือพรีเมียร์ลีกฟานเดอเวนกล่าว นักเตะที่เก่งที่สุดมากมายหลายคนลงเล่นอยู่ที่นั่นดังนั้นผมจินตนาการได้เลยว่าผมจะไปเล่นในพรีเมียร์ลีกในสักวันหนึ่ง แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ